อ่ะมาดูตอนที่ ห้า กันนะครับ ตัว PROXMOX เวอร์ชันแปดจุดหนึ่ง นะเราจะมาติดตั้งแล้วนะครับ ตัวเอ่อเริ่มจะมาทำการติดตั้งตัว PROXMOX นะครับ ว่าเราจะติดตั้งมาใช้งานอย่างไรครับในเบื้องต้นนะครับมาก่อนติดตั้งเราก็ต้องมาศึกษาตัว minimum requirement ก่อนนะครับ minimum requirement ก็คือตัวค่าต่ำสุดที่ที่เขาต้องการนะครับอ่านี้สำหรับที่ผมเอามาโชว์นี่สำหรับ for evaluation สำหรับที่จะลง test ลงเล่นลง lab นะครับถึงจะใช้ประมาณนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ซี พี ยู เนี่ยเป็น หกสิบสี่ บิต ซึ่งไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาในกับ ซี พี ยู ปัจจุบันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็รองรับ หกสิบสี่ บิต และโมเดลก็จะเป็นแล้วแต่นะครับ ตัว เอ เอ็ม ดี หรือจะเป็น Intel ก็แล้วแต่นะครับ แต่แน่นอนว่าต้องต้องสามารถทำเรื่องของตัวเอ่อเขาเรียกว่า virtualization ได้จบนะครับ virtualization ได้นะครับ แล้วก็อันตัว แรมก็จะอ่าหนึ่งกิกอย่างต่ำนะอย่างต่ำนะครับหนึ่งต่ำนะครับ แต่ว่าเวลาเล่น lab จริงๆเนี่ยถ้าเรามี resource เหลือเยอะๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นคืออ่าต้องพูดอย่างนี้ เวลาเล่น lab เนี่ยเรามักจะใช้เครื่องเครื่องหนึ่งนะเป็นตัว simulate ใช่ไหมครับ แต่ถ้าทำงานจริง production เนี่ยตัวแรมมันไม่มีทางน้อยๆอย่างนี้อยู่แล้ว เวลาเราซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยครับอย่างน้อยก็ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องระดับ ร้อยยี่สิบแปดกิก สองร้อยห้าสิบหกกิก ห้าร้อยสิบสองกิก หรือหนึ่งเทราไบต์ก็แล้วแต่ แล้วแต่หน้างานถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาแต่เราลงใน lab เนี่ยก็บอก require หนึ่งกิกนะครับ เวลาเราลงใน lab จริงเราก็ให้มันให้มันเยอะกว่านี้สักหน่อยก็ได้ ถ้าเราแต่เราต้องรู้ว่าเราอยากเล่นไปถึงไหน ถ้าเราแค่ลองติดตั้งลองเล่นดูไม่ได้มี workload นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้แค่นี้ได้ แค่เล่นติดตั้งเสร็จแล้วจบ แต่มันก็จะไม่ได้อะไรมากมาย ถ้าท่านแค่ติดตั้งเป็นอย่างเดียวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกัน เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์มันก็ไม่ได้บอกด้วยนะ ในเอกสารว่าฮาร์ดดิสก์ใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สักห้าสิบกิกแล้วกันนะสักสักสองลูกเดี๋ยวใส่ลองใส่ดูไปนะครับ ว่ามัน require แต่มัน require แค่กิกเอ่อ require แค่โทษทีพูดแต่วันนี้มัน require แค่ดิสก์เดียวแหละสำหรับจะลง โอ เอส นะ แต่ว่าถ้าเวลาไปทำงานจริงอ่ะมีดิสก์เดียวลง โอ เอส เสร็จคุณจะไม่มีตัว storage ไว้เก็บตัว virtual machine มันก็แล้วแต่หรืออาจจะไปใช้ storage ตรงกลาง เพราะนั้นตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะที่เอามาทำ host เนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องมี storage เยอะๆก็ได้ เพราะเราวางแผนไว้แล้วว่าจะไปใช้ storage พวกพวก SAN หรือเป็นพวกเอ่อ storage อย่างอื่นที่เป็น external เป็น iSCSI storage เป็น เอ็น เอ เอส เป็นอะไรก็แล้วแต่เราที่เราจะดีไซน์นะครับ เพราะนั้นเวลาเราเราติดตั้งพวกนี้เราก็ต้องวางแผนนะหน้างานจริงๆ เราก็ต้องวางแผนต้องดีไซน์มาก่อนอยู่แล้วนะครับ แต่ใน lab เนี่ยผมจะให้มัน ห้าสิบกิกสักสองตัวดูนะครับ แต่ผมลองเล่นแล้วแหละมันใช้แค่ลูกเดียวในการลง โอ เอส นะครับ แต่เราจะใส่ไปสักสองลูกก็ไม่เห็นเสียหาย เพราะว่าเป็น simulate ต้องบอกก่อนว่าผมจะ simulate เล่นในตัว ผมจะลงในเซิร์ฟเวอร์จริงๆตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้เป็น ESXi แล้วกัน ผมจะลงเป็น ESXi นะครับ เล่นนะอ่าแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยในโอกาสหน้าเนี่ยผมมีเครื่องจริงอยู่นะครับ มีสปอนเซอร์เขาสนับสนุนมา นะครับ มีเครื่องจริงเล่นอยู่ สาม เครื่อง ซึ่งเป็นสเปคเครื่องจริงที่สูงมากนะครับทั้ง ซี พี ยู RAM แล้วก็อะไรเนี้ย เดี๋ยวถ้าเราติดขัดตรงการเล่นแลบตรงไหนแล้วมันไปไม่ได้ผมก็ย้ายไปเล่นเครื่องจริงนะครับ แล้วก็จะได้ทำวิดีโอคลิปให้ท่านดูต่อนะครับขอแจ้งไว้ก่อน เพราะนั้นก็ฮาร์ดดิสก์ก็เดี๋ยวผมจะตั้งโจทย์ตามนี้นะครับ network ก็มีสักหนึ่งหนึ่ง network card ก็ได้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเล่นในการเรื่องของ evaluation นะครับทำไม production มีหนึ่ง network card ไม่ได้ล่ะก็ได้ แต่ว่าท่านจะไม่มีเรื่องของตัว single point of failure นะครับในการดีไซน์ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้น production จริงเนี่ย network card หนึ่งใบเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ทำกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ให้คิดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปต่อครับ ไปต่อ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 นะฮะอ่าไม่อ่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งแล้วเดี๋ยวไปลง demo กันเลยนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยไม่ยากอะไรเลยนะครับ Proxmox อะง่ายพอๆกับ ESXi เลย นะครับ ดีไม่ดีเอ่อจะบอกว่าขั้นตอนน้อยกว่าไม่ไม่ไม่ step ไม่ไม่ไม่น้อยไม่มากกว่าเท่าไหร่ครับ มันติดตั้งง่ายมากนะครับอ่าไปต่อไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีก็ไปดูวิธีการติดตั้งเลยครับ ในที่นี้ผมตามโจทย์ผมคือ ผมจะใช้ ESXi นะครับ ผมจะใช้ ESXi Server ตัวอันนี้ตัวจริง ๆ นะครับ Server จริง ๆ นะ ESXi Server นะครับ อืม ESXi Server เนี่ยนะครับ ผมมีการติดตั้งตัวเอ่อ Virtual Machine ไปแล้ว สาม ตัว คือตัวที่เป็นที่เราต้องใช้คือตัว ดี เอ็น เอส Server นะครับ เราจะใช้ ดี เอ็น เอส Server ในการ Server Name นะครับ ท่านใดที่เล่นแล้วไม่มี ดี เอ็น เอส Server ก็ได้ เล่นแบบเบื้องต้นน่ะนะ แต่ว่า หน้างานจริงคุณยังไงคุณก็ต้องอิง ดี เอ็น เอส Server ในการ Server Name เพราะเวลาคุณมีตัวเซิร์ฟเวอร์เยอะๆ คุณไม่สามารถจำ ไอ พี address ได้ สมมุตินะ คุณคุณจำชื่อได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ผม test ลงเล่น Proxmox ตัวไปแล้วหนึ่งตัว นะครับ เพื่อเพื่อจะเตรียมมาทำคลิปเร็วท่าน เพราะนั้นผมต้องเล่นไปก่อน แต่เดี๋ยวเราจะลงเป็นตัวที่สองเป็นตัว ศูนย์สอง นะครับ เป็นตัว ศูนย์สองทำให้ท่านเห็นว่ามันง่าย แล้วก็มี Windows สิบ ตัวหนึ่ง นี่เอาไว้เป็นตัว Client ที่ Connect เข้าไปหาตัว Proxmox อีกทีหนึ่งในผ่านทางหน้า Web Base เพราะว่าหลังจากติดตั้งเสร็จท่านเราต้องไป config ต่อที่หน้า Web Base นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าไม่ไม่ยืดเยื้อแล้วนะครับ วิธีการเวลาเราจะลงใน lab เนี่ยนะครับ เวลาเราจะลงใน lab คุณจะใช้ตัว ESXi Server ก็ได้ หรือคุณจะใช้เครื่องแล็ปท็อปเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณก็ได้ แต่คุณก็ลงลงตัวที่เป็นตัวเราเรียกว่า Hypervisor Hypervisor Type สอง เช่นพวก VMware Workstation พวก Hyper-V บน Windows สิบ หรือจะเป็น VirtualBox แล้วแต่ใครจะถนัดอันไหนก็ใช้ตัวนั้น แต่ของผมผมใช้ ESXi Server เลยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ท่านจะใช้ตัวไหนก็ถนัดก็ตามไป ก็อาจจะมี adapt ปรับกันหน่อย ถ้าดูตามวิดีโอผมเพราะผมใช้เป็นเล่นบน ESXi Server ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไร แต่ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์มันสเปคมันสูงดีเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยเราเรามีองค์ความรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่ ผ่านคอร์สผ่านอะไรมาว่าเราเราจะตั้งคือถ้าติดตั้งบน lab เนี่ยเราจะใช้ I S O ไฟล์แต่ถ้าติดตั้งจริงอ่ะท่านต้องทำตัว ยู เอส บี boot ถูกไหมฮะแล้วก็ใส่ตัว image ของตัว Proxmox ลงไปนะแล้วก็ไปเสียบแล้วก็บูตกับเซิร์ฟเวอร์จริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรสำหรับคน ไอ ที ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วถ้าใครทำบูตแผ่น ยู เอส บี บูตไม่เป็นก็ไปดูหาดูในในในเน็ตใน YouTube เพียบเลยนะครับเพราะนั้นผมก็จะมาทำติดตั้งเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาติดตั้งง่ายมากครับแป๊บเดียวไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวนะฮะเสียเวลานิดเดียวนะเพื่อการเรียนรู้นะครับแล้วก็เพื่อบางคนติดตั้งเป็นแล้วก็ผ่านข้ามไปเลยครับปิดจบไปเลยไม่ต้องดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทำเป็นก็ดูตรงนี้แป๊บเดียวครับวิธีการของผมคือเราก็ create new virtual machine นะ ก็ new virtual machine ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ตั้งชื่อครับผมก็ตั้งชื่อเป็นเอ่อ Proxmox P R O X M O X Proxmox ขีดศูนย์สองนะเป็นตัวศูนย์สองเพราะตัวแรกผมมีเป็นศูนย์หนึ่งไปแล้วนะครับหลังจากนั้นผมเลือก Guest โอ เอส เนี่ย นะครับให้เลือกไปที่ตัว Linux เพราะว่า Proxmox อยู่บนพื้นฐานของ Linux Debian นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปเลือก Select โอ เอส จะเป็น Debian ล่าสุดเลยเพราะว่า มันมีรองรับถึงเอ่อ Debian Debian Linux เก้า หกสิบสี่ บิตนะครับอ่ะเราก็รับตัวนี้เราก็ next ไป Storage นะครับว่า Virtual Machine ตัวเนี้ยที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยเจ้าตัว Proxmox ศูนย์สองจะเก็บไว้ Storage บนไหนผมผมมีก้อนเดียว ซึ่งเป็น สามจุดหก เทราไบต์เยอะแยะมากมายนะครับ ของท่านเก็บไว้ที่ไหนท่านก็เก็บนะฮะกด next ไปนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาจัดตัวสเปคให้มันว่าจะใช้ตัว virtual hardware อะไรบ้าง ซี พี ยู เนี่ยนะครับมันบอกว่า by default เนี่ยถ้าคุณจะใช้ Debian เอาแค่หนึ่ง ซี พี ยู ก็พอ แต่ของผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันเยอะ ผมก็บอกเอาไปแปด ซี พี ยู vCPU โทษทีต้องใช้เติม V เข้าด้วย เพราะว่าเราอยู่บนบน lab บน simulate บน ESXi server อีกที เพราะนั้น ซี พี ยู นี้ไม่ใช่ ซี พี ยู จริง จะเป็น virtual ซี พี ยู ที่เราจะดึงเข้ามาใช้นะครับ เพราะนั้นตัว ซี พี ยู เนี้ย เราเล่นบน lab ต้องปรับเป็น expose hardware ตัว virtualization ด้วย หมายความว่าต่อไปถ้าเกิดว่าเจ้าตัว Proxmox Server ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีตัว workload อยู่ข้างในที่เป็น virtual machine ซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ย มันมันต้องรองรับตัว virtualization ต้องมาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ซี พี ยู ไม่งั้นบนคนเล่น lab อาจจะเล่นไม่ได้ ส่วน socket แล้วแต่ใครมี socket กี่ตัวก็ใส่ไปในที่นี้ผมเอาไป by default เป็นหนึ่ง socket ไปไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เสียหายทีนี้เราปรับได้ครับ เรามีผมมีละเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันมีหลาย socket นะครับ แต่นี้ผมว่ามีแค่ใช้แปด core ไป socket เดียวก็พอสมมุตินะครับ หลังจากนั้น ซี พี ยู เสร็จ Memory ล่ะ by default มันบอกว่าคุณจะลง Debian Linux เนี่ยนะคุณใช้แค่สองกิกไปสองกิกพอ ผมบอกเอางี้กว่า ผมมีเยอะผมอัดไปสามสองเลย เพราะวันหน้าผมอาจจะมี workload ที่ใส่ไปในยัดเข้าไปใน Proxmox อีกทีหนึ่งนะครับ เอาไปสามจุดสองกิกเลยนะครับเอ่อฮาร์ดดิสก์อ่ะห้าสิบกิกอย่างที่เราคุยกันก็ก็แรกนะครับ แต่ปรับฮาร์ดดิสก์เป็น thin ซะนะ เวลาเล่นแลบนะครับ เวลา thin thin ก็คือเอ่อเวลาลงจริงๆอ่ะตัว Proxmox เนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ก็มันจะเอาไปแค่นั้นนะแต่เราให้มันไป ห้าสิบ นะครับมันขยายจนถึง ห้าสิบ ได้นั่นเอง เราก็เพิ่มฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งนะครับเพื่ออันนี้ก่อนฮาร์ดดิสก์ในเล่นแลบเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเราจะเพิ่มจะลบเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามันไม่ใช้นะเราก็มาลบ แต่ถ้ามันไม่ใช้มันก็ได้ไม่ได้กินพื้นที่เพราะเราปรับเป็น thin ไว้นะครับถูกไหมฮะเพราะนั้นผมบอกว่าเอาตัวนี้หกสิบแล้วกันขอโทษทีมจะได้แตกต่างนะอ่ะหกสิบแล้วผมก็เป็น thin ไว้นะครับหลังจากนั้น network card มีใบเดียวนะครับใส่ไปอีกใบหนึ่งเอาไปสักสองใบก่อนแล้วกันนะเล่นแลบเอาไปสองใบก่อนนะครับใส่ network card ของตัว Proxmox Server นี่ไปสองใบก่อน แล้วให้ไป map เราจะติดตั้ง โอ เอส อะไรก็ไป map หาที่ตัว Data Store I S O file ซึ่งผมเซฟไว้บนตัว ESXi Data Store file แล้วนะครับอ่าก็จะเป็นไฟล์ชื่อตัว Proxmox วี อี แปดจุดหนึ่งขีดสองนะครับ กดเลือกเข้ามาอ่าเปลี่ยนเท่านี้ค่าเบื้องต้นก็สำเร็จและเรียบร้อยในเรื่องของการจัดนะครับจัดคอมพิวเตอร์ที่จะมาลง Proxmox โทษทีจัด Virtual Computer หรือ Virtual Machine ที่จะเอามาทำตัวเป็น Proxmox Server นะครับ ผมก็คลิก Next ไป แล้วก็ Finish ในการรีวิวนะครับพอ Finish พอ Finish เสร็จเราก็จะได้ Virtual Machine ที่เป็น Proxmox ศูนย์สอง มานะครับ ไม่มีอะไรมาก เราก็กดติดตั้งเลยครับ กด on โทษที กด on on เครื่องขึ้นมาก็เหมือนเอาถ้าเป็นเครื่องจริงถ้าเรานิ้วไปกดตัวปุ่ม power on นะครับนั้นก็คลิกมันขึ้นมาให้มัน run นะพอ run เสร็จปุ๊บมันจะหน้าต่างประมาณนี้ มันจะมีการติดตั้งแบบ install แบบเอ่อแบบ Proxmox วี อี แบบกราฟิก แบบ Terminal แบบ ยู ไอ แบบ Advanced Option เราไม่ไปเราไปตัวธรรมดาก่อนนะเรียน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 ในตอนแรกๆเอาเป็นแบบติดตั้งธรรมดาก่อนแบบกราฟิกครับมันไฮไลท์อยู่แล้วนะครับ ใช้ลูกใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะสังเกตนะฮะมันก็จะมีการไฮไลท์เอาตัวแรกก่อนติดตั้งแบบกราฟิกก็ enter ลงไปนะติดตั้งง่ายมากครับ ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากขั้นตอนมี สามสี่ step นะครับพอพอย้ำอีกทีพอๆกับ ESXi ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วใช้ตัว Resource น้อย เพราะเนื่องจากว่ามัน base บน Linux นะครับ base บน Linux อยู่แล้วเนี่ย เราตามที่เราเข้าใจเนี่ยจะใช้ Resource น้อยอยู่แล้วนะครับ แล้ว ESXi ก็จริงๆก็ base บน Linux นั่นแหละนะครับอาจจะเป็นพื้นฐานมันมาจาก Linux เหมือนกันทั้ง ESXi และ Proxmox เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัว โอ เอส มันจะใช้พื้นที่น้อยนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บมันก็อ่านเรื่องของ license agreement นะครับก็อ่านไปใครขยันก็อ่านนะ ผมไม่อ่านกด agree I agree นะครับพอ agree เสร็จปั๊บเนี่ยเขา by default เนี่ยเห็นไหมมันจะเลือก disk เลยนะตรงนี้ไปอ่านเอาเองนะครับมันก็จะมีเรื่องของการนู่นนี่นั่นเป็น information มาให้เรานะครับ แต่มาดูตรงนี้ target hard disk นะครับ ตัวดูที่ target hard disk นิดนึงนะครับ ก่อนจะไป target hard disk ตัวนี้เห็นไหมมันต้องการแค่ดิสตัวเดียวเท่านั้นแหละที่จะลงอ่ะตัวมันแต่ว่า by default เนี่ยมันจะมองไปที่ดิสตัวแรกก้อนแรกเสมอคือก้อนที่เป็นถูกสร้างขึ้นมาตอนแรกคือ เอส ดี เอ นะครับ ตัวก้อนแรกในสาย Linux ก็จะเข้าใจดีนะครับ ถ้าใครสาย Windows ก็จะมึนหน่อยนึงนะครับ ก็ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเอานะครับ เราแค่ลงใช้งานใช้เป็นนะครับ ถ้าใครจะเป็น expert ทางด้าน Linux ก็ไปเรียน command ซะนะครับคล้ายๆใครใครใครจะเป็น expert ทางด้าน Cisco ก็ไปเรียน command Cisco ซะ ใครจะเป็น expert ทางด้านตัวหัวเว่ยก็ไปเรียน command หัวเว่ยซะที่จะใช้ command เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นมีเยอะแยะมากมายความรู้ครับ เราเราคงต้องโฟกัสหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนนะครับถ้าถ้าถ้าตั้งเป้าจะเรียนรู้หมดทุกอย่างแบบ expert ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ครับ ต่อให้จบด็อกเตอร์ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ขอแชร์ไว้หน่อยว่าคุณต้องมียอดก่อน แล้วแตกกิ่งพอประมาณนะครับ ไม่งั้นชีวิตคุณก็คงไม่ได้ทำอะไรนะครับ จะเป็น expert ทุกสายคงผมผมไม่เชื่อว่าก็มีใครทำได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมียอดก่อนว่าคุณต้องไปต้องต้องเป็นต้องการยอดของคุณเป็นอะไร แล้วก็สิ่งที่คุณควรรู้ก็แตกกิ่งออกไปพอประมาณนะครับ โอเค ไปต่อครับ ทีนี้เราก็มาเลือกดูว่าอ่าถ้าเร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 า drop down ลงมาดูมันให้มีเลือกสองก้อน เพราะเราใส่สร้างไว้สองก้อนห้ากับหกสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเอาก้อนแรกไปใช้ครับ เอาตัวห้าสิบแล้วก็กด next ครับ กด next มันก็จะไม่มีอะไรเป็น information เรื่องของ location แล้วก็ time privacy เนี่ยเราก็จะมาใส่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ไปเลยครับ เป็น country ก็ Thailand T H A I นะ มันก็จะโผล่มาก็คลิกนะครับ time zone มันก็จะ default ให้เป็น Asia Bangkok นะครับ keyboard layout เป็นภาษาอังกฤษ อ่า ถูกต้องแล้วนะครับ ผมไม่อยากใช้คีย์บอร์ดภาษาอื่น ผมอยากใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ยู เอส United States นะครับ ก็คลิก next นะครับ พอคลิก next เสร็จปุ๊บก็มาใส่ password ครับ password นี้เป็น password ของ root นะฮะ ตามตามหลักการของคล้ายๆ ESXi เลยนะครับ ผมบอกแล้วถ้าใครมีพื้นฐาน ESXi ก็ง่ายนะครับ มันเป็น password ของ root นะ password ของ root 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 เนี่ย root password นะครับ เพราะฉะนั้น user คือ root นะ แต่ว่า password อ่ะคุณต้องตั้งเอง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้ง password กัน ผมก็ใช้เป็นใน lab ก็ p at ssw ศูนย์ rd นะครับ p at ssw ศูนย์ rd นะอีเมลต้องใส่นะครับ ไม่ใส่มันไม่ยอมนะครับ มันก็ไป next ต่อมันก็จะ error มันผมก็ใส่เป็นอีเมล dnu dej เมลอะไรก็ได้นะ nuam นะครับ at gmail นะ com นะครับ อันนี้เป็นอีเมล Gmail ผม ผมก็ใส่ next เข้าไปนะครับ ใส่แล้วก็ next ไป พอ next ไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คุณมีเอ่อ user interface เนี่ย มันจะใช้ตัวนี้นะ วี เอ็ม เนี่ยเราคลิกดาวดูเนี่ย คุณมี interface สอง interface นะ เป็น network interface คุณจะใช้ตัวไหนสำหรับในเรื่องของตัวที่เป็น management interface อ่า แน่นอนเราใช้ใบแรก ใบแรกก่อนนะนะครับ ก็เหมือนอย่างที่บอกอะถ้าใครเรียนนี้ตัว VMware มาแล้วเนี่ยก็ตัวนี้ก็จะง่ายนะครับ ก็จะเข้าใจง่ายในการติดตั้งไม่ได้เป็นไร เอฟ คิว ดี เอ็น ก็คือ F full name นะครับ full name ผมตั้งไว้เป็นผม map คุณต้องไป map ดี เอ็น เอส เรียบร้อยแล้วนะ ผมตั้งเป็น proxmox นะครับ p p r o x m o x proxmox itikz lab ผมใช้โดเมน itikz lab นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ พี address นะครับเป็น mask ยี่สิบสี่ บิตของผมก็ใช้ mask ยี่สิบสี่ บิต แต่เปลี่ยนวงเป็น สิบจุดสองจุดสองจุดตัวนี้เป็น ไอ พี address ที่ สิบสอง นะผม map ผมใช้ network วงนี้นะ ทุกท่านก็ต้องมีพื้นฐาน network มาแล้วนะผมมั่นใจนะครับอ่าท่านใดที่ยังไม่มีพื้นฐานก็ไปศึกษา network เพิ่มเติมนะว่า subnet mask มันคืออะไรทำไมต้อง mask ยี่สิบสี่ บิต ยี่สิบห้า บิต หก เจ็ด บิตคืออะไรนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็บนสอนออนไลน์เยอะแยะนะครับ แล้วก็ gateway ก็ สิบจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง gateway ผมใช้เบอร์นี้ และ ดี เอ็น เอส แน่นอนต้องชี้ไป ดี เอ็น เอส ที่ถูกไม่งั้นมัน resolve name ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องชี้ไปที่ สิบจุดสองจุดสองจุดแปด นั่นคือ ดี เอ็น เอส server ผมนะครับ แล้วก็คลิก next นะฮะแล้วคลิก next นะพอ create เสร็จปุ๊บก็ review summary จบแล้วเนี่ยนะถ้าคุณไม่มีอะไรก็กด install ครับ แล้วรอแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ก็ติดตั้งนะครับนะแป๊บเดียวก็ติดตั้งเสร็จ ผมก็จะให้ติดตั้งไป สมมุติว่ามันติดตั้งเสร็จแล้ว ผมจะกลับไปที่ทำยังไงจะไป config ต่อ สมมตินะอ่ะมันไม่นานครับอ่ะดูไปพร้อมกันนี่แหละ คุณดูเป็นวิดีโออ่ะคุณคุณ scroll ข้ามก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะมันติดตั้งไวมาก นะครับเอ่อดีไม่ดีไวกว่า ESXi นะ แต่ผมรู้แล้วถัวเฉลี่ยค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกัน นะครับ ติดตั้ง ESXi กับตั้งตัวที่เป็น Proxmox เนี่ย นะครับ เวลาในการติดตั้งใกล้เคียงกัน ซึ่งไม่นานแป๊บเดียว นะครับ นะฮะ หกสิบเอ็ดหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมครับ ก็ติดตั้งนะฮะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะไม่ stop วงวิดีโอนะ ก็จะพูดไปเรื่อยนะครับ ก็นะก็มาอ่านดูเรื่องของเอ่อมันก็จะมีการบอกว่าติดตั้ง Proxmox Cluster เนี่ยนะครับ จะช่วยอะไรนะ มันก็จะมี Proxmox Flexible Multi Cluster Eliminate Point Single Point of Failure ก็แน่นอนแหละถ้ามี cluster มันก็ต้องป้องกันเรื่อง Single Point of Failure นะครับมีเรื่องของ Central Management นะครับนะนู่นนี่นั่นนะมันก็ระหว่างเรารอมันก็มันก็ให้เราขึ้นอะไรมาให้เราอ่านเป็นความรู้นะครับเนี่ย source เอ่อ open source virtualization platform อ่าเป็นเป็น enterprise ready พร้อมสำหรับงาน enterprise นะ การบริหารจัดการจัดส่วนกลางดีนะทำ clustering ได้นะ online backup ก็ได้นะโน่นนี่นั่นนะครับ เว็บไซต์อยู่ที่นี่นะ proxmox com นะประมาณนี้นะครับ commitment เนี่ยตัวนี้เป็น free software เลยนะ commitment คือให้คำสัญญานะ ตัวนี้เป็น free software นะ อยู่ภายใต้ จี เอ็น ยู ของตัวเอ่อ public license เลยนะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้เนี่ยฟรีสบายใจได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาลิขสิทธิ์จะมาตามจับนะครับ เป็นอยู่ภายใต้ของตัวเอ่อ จี เอ็น ยู นี่คือตัวเป็นเขาเรียกว่ากฎหมายรองรับเรื่องของตัวเอ่อ license ที่เป็นแบบแบบ public นะครับแบบ public เนี่ยประมาณนั้นนะผมก็พูดไปเรื่อยนะเจออะไรนะครับอ่า Proxmox Cluster File System ก็จะเป็นแบบ ซี เอฟ เอส เป็น Database Driven File System ที่ที่เราดูในสไลด์ไปแล้วนั่นแหละนะครับอ่าเราก็พูดไป เก้าสิบสี่ กว่าแล้วไม่ต้องไม่ต้องเอ่อ pause วิดีโอแล้วนะครับ ก็น่าจะจะเสร็จแล้ว เก้าสิบเก้า แล้วเดี๋ยวก็เสร็จครับ นะเสร็จปุ๊บก็จะจบแล้วครับ จบปุ๊บเราก็จะไปดูว่าวิธีการเข้าเข้าไป manage ต่อจากหน้าเบราว์เซอร์เนี่ยเข้ายังไงจบของตอนที่ห้า อ่าแล้วตอนที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองค่อยมาว่ากันนะครับ ผมอาจจะอ่าตอนตอนหลังจากตอนที่ห้าไปเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับ ต้องแจ้งไว้ตรงนี้สำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วรอติดตามเพราะอาจจะหยุดสงกรานต์นะครับ อาจจะสงกรานต์ไป อ่าจะกลับมาอีกทีก็หลังสงกรานต์นะครับ ก็แจ้งไว้ทราบเรียบร้อยครับ กด reboot reboot จบ นะรอมัน reboot แป๊บเดียวนะครับ อันนี้คือตัว อ่าหน้าหน้าคอนโซลจริง ๆ นะครับ เนี่ย มันก็จะทำการ memory test นะครับโน่นนี่นั่นนะครับอ่ามีปัญหาไหมแรมมีปัญหาไหม เวลาเซิร์ฟเวอร์จริงอ่ะมันก็จะ เช็ค ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวตัวฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ บางทีฮาร์ดแวร์ก็มีปัญหามีเรื่องของ fail ของระดับในระดับฮาร์ดแวร์อ่ะเสร็จแล้วไหมเอ่อบูตเสร็จแล้วไวมาก เพราะเพราะว่าเสร็จแล้วกลับนี้เราไปไหนต่อครับ เราต้องไปที่ Windows สิบ แล้วทีนี้ใช่ไหมครับ ปิดได้เลยครับตัวนี้ นะปิดได้เลย ไปที่ Windows สิบ เพื่อที่จะใช้ล็อกอินเข้าไปผ่านหน้า Web Base นะครับเราก็ไปที่ผมมี Windows สิบ อยู่แล้วนะครับ ผมก็เปิด Windows สิบ ขึ้นมา ไปที่คอนโซลแล้วผมเปิดที่ New Tab ใหม่เลย จะได้ท่านจะได้เห็นหน้าจอกว้างๆของ Windows สิบ นะครับ อ่าอ่า Windows สิบ ผมเตรียมไว้แล้วนะ Windows สิบ อ่าพอ Windows สิบ เข้ามาปุ๊บก็เปิดเบราว์เซอร์ที่เป็นเอ่อ ไอ อี หรือจะเปิดอะไรตัวเป็นอะไรของท่านก็ได้นะครับนะอันนี้ผมเปิดไว้แล้วในตัวที่เป็น Proxmox ศูนย์หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ แต่เดี๋ยวท่านจะงงมาดู Proxmox ศูนย์สอง ดีกว่า Proxmox ศูนย์สอง ก็คือท่านพิมพ์ เอช ที ที พี เอส เลย แล้วก็ของผมเนี่ยใช้เป็น name ได้เลยนะครับ เพราะว่าผม map ดี เอ็น เอส ไว้แล้ว ผมก็จะเป็น Proxmox ขีดศูนย์สอง แล้วก็ตามด้วย ITIKZ แล้วก็ตามด้วยพอร์ตแปดศูนย์ศูนย์หก ครับ Proxmox จะใช้พอร์ตแปดศูนย์ศูนย์หก นะครับ แต่ถ้าเป็น VMware จะห้าจะห้าสี่แปดศูนย์ เข้าไปในตัว เอ้ย โทษที อันนั้นมันเป็น vCenter ขอโทษ เดี๋ยวจะไม่สับสน อ่า Proxmox ใช้ แปดศูนย์ศูนย์หก แล้วกัน เอาอย่างนี้แล้วกัน ที่เป็นตัวเอ่อ Proxmox Server นะครับ Proxmox Server เปรียบเทียบกับ ESXi ไม่ใช่เปรียบเทียบกับ vCenter ขออภัย ขออภัยนะครับ เพราะนั้นถ้า Proxmox เนี่ย เราจะเข้าไปที่ตัว Access ที่หน้าเว็บอันเนี้ย เราต้องต่อด้วยพอร์ต แปดศูนย์ศูนย์หก นะครับเต็มตัว ศูนย์สอง แล้วก็ enter เข้าไป นะแน่นอนเรื่องของ Certificate ตัวเนี้ย ตัวเว็บเบราว์เซอร์เรากับตัว Certificate ที่ที่ตัว Proxmox มันออกมาเองที่ที่ในแบบ Self Sign On เนี่ยมันจะ not secure อยู่แล้ว แต่ว่าเรายอมรับได้นะครับ ในเรื่องนี้เป็นเรื่อง security ขั้นสูงในเรื่องของการใช้ certificate เข้ามาในเรื่องของการทำ trust กันระหว่างตัวเครื่อง client แล้วก็ตัว server นะครับ ฝากไปศึกษาต่อนะครับ ผมก็ทำคอร์สไปให้แล้วหนึ่งคอร์สในเรื่องของตัว certificate ก็หวังหวังว่าก็ทุกคนคงจะนะฮะนะก็เป็นไปไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเอาแล้วกัน username ก็ root ครับ แล้ว password ก็จะเป็น p at s s w ศูนย์ r d นะครับ แล้วมันจะใช้ตัวตัวที่เป็นตัว authentication แบบ Linux อ่า Linux PAM Standard Authentication นะครับ เป็น language ภาษาอังกฤษ แล้วก็กด login เข้าไป นะแล้วมันก็จะบอกว่า เฮ้ย คุณไม่ได้มี คุณยังไม่ได้ subscribe นะเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนี่ย ถ้าคุณอยากต้องการ subscribe subscribe เนี่ย ไปซื้อไป subscribe ที่ Proxmox จะได้เอา key มาใส่ เราบอกเราเล่นแลบไม่เป็นไรครับ เราไม่ subscribe ถูกไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าตาที่เห็นมาคือตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับ มันก็จะมี local network local เนี่ยเนี่ยนี่คือหน้า web base นะครับ ก็จะมีเรื่องเรื่องไอ้ตัวเมนูมากมาย เดี๋ยวเราค่อยมาทัวร์กัน เราค่อยมา ดูไปทีละเรื่องทีละเรื่อง เพราะนั้นตอนที่ ห้าเนี่ยคงจะจบไว้แค่นี้คือลงให้เสร็จแล้วก็สามารถ connect เข้าไปทาง web base ได้ผ่านทางพอร์ต แปดศูนย์ศูนย์หก เสียก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปต่อกันในตอนที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม แล้วแต่ไม่รู้จะไปจบที่ไหนแหละนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำไว้ก่อนล่วงหน้า มาเรียนไปพร้อมๆกันนี้แหละนะครับผมทำผมทำผมอ่านตามเอกสารทีนี้ผมมาย่อยแล้วมาทำให้ท่านดูนะครับ เพราะเอกสารเนี่ยมันไม่ได้ทำ demo ให้ท่านดู ผมอ่านตามเอกสารที่เป็น Official ถ้าใครไม่อยากดูผมก็ไปอ่านตามเอกสาร Official ได้นะครับ แล้วก็ลองเล่นเองทำเอง แล้วก็ น่าจะได้อะไรเยอะกว่า เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ยกมา ทุกๆบรรทัดนะครับ แต่ว่าจะไป step ตามตามเอกสารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่ ห้า เนี่ยคงจะขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันอีกทีตอนที่ หก น่าจะเป็นไม่รู้เมื่อไหร่อาจจะหลังสงกรานต์หรืออาจจะก่อนไม่แน่ใจแล้วแต่ดูแล้วแต่ความขยัน ถ้าเกิดว่าผมกลับไปบ้านแล้วมีเวลาเหลือนะครับ ก็อาจจะทำตอนที่ หก ที่ เจ็ด ระหว่างช่วงหยุดสงกรานต์ระหว่างไปเที่ยวถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับก็แล้วแต่เราดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านที่ติดตามนะครับสำหรับตอนที่ ห้า ติดตั้งเสร็จแล้วทำได้แล้วเราไว้แค่นี้นะครับแล้วเจออีกทีตอนหน้าครับ ตอนนี้สวัสดีครับ